เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับคันนี้ เรียกได้ว่าเอาไปทำใช้ก็คุ้มครับทำขายก็ได้กำไรแน่นอน เป็น Nissan Sunny Neo ครับ 1.6 รถปี 2000 ครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 1,600 ซีซี นิ่งๆ ไม่สวิง น้ำมันล้วนๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนจบๆ วิ่งไกลได้สบายเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ เข้าง่าย ไม่หลุดไม่หอน เปลี่ยนครบทุกเกียร์ ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดัง สีสันก็สวยงามครับ สวยๆ ใสๆ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ กระจกพับไฟฟ้าได้ด้วยครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ว่าใช้ได้แต่คู่หน้านะครับ เจ้าของแจ้งตำหนิไว้แล้วนะครับ คู่หลังก็ต้องเช็คดูใหม่นะครับ ก็อาจจะเป็นที่ระบบไฟหรือมอเตอร์กระจกนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นครับ ก็ต้องไปเติมน้ำยาเอาครับ มีเครื่องเสียงครับชุดเล็ก รถพร้อมใช้งานเอาไปก็ใช้งานได้เลยครับ มีงานเก็บนิดหน่อยครับที่แจ้งเอาไว้นะครับ ราคาเพียง 42,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาไว้ปั้นขายก็ได้กำไรแน่นอนครับ ซื้อใช้งานก็คุ้มๆครับ ภาษี 65 ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ เตรียมเอกสารชุดโอนครบนะครับ เจ้าของรับผิดชอบการโอน คันนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่พัฒนาการครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ก็เดิมๆนะครับ เพียงแต่ไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับภายในยังสวยๆนะครับ แผงสวิตช์ลายไม้เบาะหนัง นี่นะครับ เกียร์ธรรมดาอึดทน พร้อมใช้งานนะครับ รถปี 2002 ครับ 42,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ดูภายในกันไปเรื่อยๆครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับ ตามรูปนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ